เข้าไปทำมีเยอะฮะแต่ไม่รู้ชุมชนนี่มีหรือเปล่าที่ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็ลองไปดู อันนี้ต้องช่วยกันแก้นะครับแต่ในเทศบาลมีเยอะ
เวลาเวลานั่งรถไฟเนี่ยข้อเสียของโคราชคือ
เยอะมาก
นี่แหละชุมชนเนี่ยพอวิ่งมาแล้วมันดูไม่ดีเลย
อ่านั่นแหละ
มองแล้ว
ตอนนี้เขาก็ อย่างอย่างประตูผีเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มรื้อ
ครับ
ไอ้เจ้าของที่ก็เริ่มเอาคืน
ครับ
นะครับแต่ปัญหาของรถไฟเนี่ยคือให้เขาเช่า
ครับ
พอให้เช่าแล้วมันมันมันระเกะระกะมันเป็นแต่พอรถไฟจะมาเนี่ยต้องต้องรื้อหมด
มันมันเกระกะ ครับ
นะครับต่อไปต่อไปโคราชจะสวยนะหนึ่ง แต่จริงมันมีเป็นความคิดของผมที่จะทำคือเอาสายไฟลงดินคิดมาตั้งแต่ยุคผมแหละ แต่พอยุคผมผ่านเขาก็ไม่ทำ แต่พอไม่ทำเทศบาลก็ได้ประโยชน์ ไอ้ไฟฟ้าก็รอดูเงินเมื่อไหร่จะทำว่าเทศบาลผมจะทำให้แต่เอาเงินคุณเทศบาลไม่ทำพอไม่ทำปั๊บสุดท้าย ไอ้ไฟฟ้าบอกว่ากูไหวกูไม่ไหวกูต้องทำเขาก็เลยได้มีโครงการจะทำให้ อ่าสายไฟใต้ดิน รถรางแก้การจราจร จริงๆผมจะต้องมีรถรถบัส